สวัสดีครับ พบกับ sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทย ยู สิบเก้า ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในวันนี้ครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าโอกาสของสาว ยู สิบเก้า เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างยากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราพยายามเล่นละเอียดสักนิดนึงคือหลายคนเชื่อว่าทางโค้ชและทีมงานเห็นข้อบกพร่องแล้วล่ะแต่ว่าด้วยศักยภาพของนักกีฬาที่อาจจะลำบากสักนิดนึงนะตอนนี้คือเอาจริงๆเลยก็คือเราเนี่ยขนมาเด็กสูงซึ่งแน่นอนนะครับเป็นตัวความหวังนะตอนนี้เนี่ยอาจจะลำบาก <laughs> ก็ต้องอ้างคำพูดของโค้ชออนนะครับว่ายังไม่ถึง world class เพราะว่าอายุประมาณนี้เรายังไม่สามารถทำให้คล่องได้แต่ขณะเดียวกันในชาติอื่นนะครับย้ำว่าชาติอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เอื้อให้ฝึกให้เด็กสูงของเขาเนี่ยทำได้คล่องกว่าโดยเฉพาะทางฝั่งยุโรปเนี่ยคือถ้าความถ้านักกีฬายุโรปความสูงประมาณนี้ถือว่าเป็นนักกีฬาแบบปกติไม่ได้สูงมากนะครับเขาก็คล่องแคล่วโดยปกติอยู่แล้วถ้าประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าเนี่ยอ่าโอเคเขาอาจจะต้องฝึกนิดนึงของเราเนี่ยก็คือด้วยความเป็นชาติพันธุ์นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าเลยหนึ่งร้อยแปดสิบไปเนี่ยเริ่มมีความอืดแล้วก็ต้องฝึกแต่อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือทางจีนแล้วก็ญี่ปุ่นในอายุประมาณนี้เขาฝึกได้อย่างที่บอกนะครับว่ายุโรปเนี่ยไม่มีปัญหาเหมือนเป็นเกณฑ์ปกติของเขาก็เป็นไปตามนั้นเพราะว่าอย่างที่เลยนะครับพอไม่มีตัวนักกีฬาที่ไม่สูงแต่ว่าคล่องคือจุดนี้คือจุดที่เราขาดไปในรุ่นนี้นะครับทำให้มันมีปัญหาเพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องผสมกันลงตัวแต่ก็อย่างที่นะครับว่านักกีฬาเขาก็เล่นเต็มที่แหละอาจจะได้ประมาณนี้ซึ่งปัญหาเลยก็คือเรื่องของการรับตบแล้วก็การรับเสิร์ฟที่ไม่สามารถทำไม่สามารถทำได้ดีๆซึ่งในนัดที่ผ่านๆมาก็อย่างที่เห็นได้ชัดนะครับแต่ว่านัดที่น่าผิดหวังเลยก็คือนัดที่เราแพ้อียิปต์เพราะว่าการรับเสิร์ฟของอียิปต์เนี่ยไม่ดีเลยนะครับแต่ว่าเขาเล่นลูกแก้ได้ขณะที่ของเราการรับเสิร์ฟดีขึ้นแต่เราเนี่ยก็คือโดนตีผ่านบล็อกได้ง่ายๆเหมือนมีบล็อกเดียวเลยเขาก็ตีแก้กันได้ดีด้วยขณะเดียวกันการรับตบการรับเสิร์ฟเนี่ยไม่รู้ว่าต้องแก้ไงเพราะว่าชุดนี้มันก็มาตามนี้เอาเป็นว่าก็ให้กำลังใจนะครับต้องดูว่ายังไงคือถ้าเกิดว่ารับเสิร์ฟรับตบไม่ดีก็ต้องพยายามตีแก้ให้เก่งๆโดยเฉพาะเรื่องของการตีที่ไปติดบล็อกที่หลายคนบ่นว่าเยอะสามนัดนะครับสามนัดที่เราเล่นไปเนี่ยโดนไปถึงห้าสิบบล็อกโอ้โหเยอะมากๆเลยทีเดียวก็ต้องพยายามหยอดบ้างอะไรบ้างคืออย่างในนัดที่เจอแคนาดาจะเห็นว่าสาวไทยของเราก็มีหยอดบ้างมีอะไรบ้างแต่ปรากฏว่านัดเจออียิปต์ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับอาจจะคิดว่าอียิปต์บล็อกเล็กตบอัดบล็อกอย่างเดียวเลยแล้วก็เสียไปถึงยี่สิบบล็อกไกลเป็นว่านัดที่เจออียิปต์เนี่ยเป็นนัดที่โดนบล็อกเยอะที่สุดไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับบางคนอาจจะดูหรือไม่ดูแต่ว่าเราก็จะมาแปะช่องทางรับชมไว้ให้เช่นเดิมสำหรับวันนี้ตีสองสิบห้าไทยเนี่ยก็จะเล่นนัดที่สี่เจอกับทางเยอรมันครับ ผลงานของทางเยอรมันโอกาสที่จะเข้ารอบค่อนข้างใสๆนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นรองแค่โครเอเชียเท่านั้นแหละ นัดแรกถือว่าจะแพ้มาแล้วก็เสียโกรเซอร์ไปแต่ว่านัดที่สองเอาชนะอียิปต์ได้สามต่อหนึ่งสวยๆเลยครับ นัดที่สามเนี่ยก็เอาชนะเม็กซิโกได้สามต่อหนึ่งทำให้มีสถิติตอนนี้ชนะสองแพ้หนึ่ง ขาดด้วยนะครับแต้มมันแสดงเห็นนะครับว่าเราเนี่ยพัฒนาน้อย <laughs> เหมือนอย่างที่หลายคนบอกนะครับเราก็ต้องยอมรับความจริงว่าในส่วนของเยาวชนตอนนี้นักกีฬาในแต่ละชาติเนี่ยในระดับเยาวชนเขาเล่นกันเริ่มจะคล้ายผู้ใหญ่ไปทุกทีการเสิร์ฟหรือว่า รูปแบบการบุกอะไรต่างๆส่วนโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอล ยู สิบเก้า หญิงชิงแชมป์โลกจะเริ่มที่แคนาดาเจอเม็กซิโกครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้า จากนั้นก็เป็นโปแลนด์เปรู เปอร์โตริโกโดมินิกันตุนิเซียเบลเยียมโครเอเชียอียิปต์ ตุรกีสเปนตามเวลาเลยนะครับเซอร์เบียอาร์เจนตินา ญี่ปุ่นชิลี แล้วก็มีไทยเยอรมันนะครับตอนตีสองสิบห้า ก็คือวันนี้แหละ มีสหรัฐบัลแกเรีย มีบราซิลไต้หวันครับ อิตาลีจีนแหมคู่นี้คู่ใหญ่เลยทีเดียว นี่ก็คือการแข่งขันของวันนี้ครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราจะเจอโครเอเชียซึ่งเราจะมีเวลาพักน้อยนะครับก็จะเจอโครเอเชียในวันที่เจ็ด ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ก็ต้องดูนะครับว่าทางเฝิงคุณแล้วก็ทีมงานจะแก้เกมยังไงคือบางครั้งเนี่ยแก้เกมไปอย่างนี้แต่ว่าต้องดูด้วยว่านักกีฬาจะสามารถทำได้หรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพก็ต้องพยายามตั้งใจมากๆเรื่องของการรับเสิร์ฟซึ่งแน่นอนนะครับว่าเยอรมันเนี่ยเป็นทีมที่มีเกมเสิร์ฟน่ากลัวแน่ๆถึงว่าจะไม่มีโกรเซอร์นะครับก็มีคนอื่นที่ผมดูสถิติเนี่ยก็ยังเสิร์ฟได้ก็คงจะโดนกดดันตั้งแต่บอลแรกเลยต้องพยายามตีแก้ให้ดีแล้วก็ตั้งรับให้เหนียวแน่น ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ